สวัสดีค่ะมาฟังข่าวดารากันค่ะฟินท่วงราชมังคนบันเทิงโวดแต้มบุญเซลฟี่คู่ลิซ่าแทบลืมเชียรบอลไปเลยแตกตื่นกันทั้งราชมังคลากีฬาสถานหลังมีคนพบเห็นศิลปินซุปตาสาว ลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบลทิงไปร่วมชมแมตช์สำคัญระหว่างทีมช้างศึกเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก2026รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่4แม่ง,งานนี้ทีมไทยจะแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสแต่ก็ยังยินได้เพราะความน่ารักของลิซ่าโดยเฉพาะเหล่าคนบันเทิงอาทิป่าเต็ดยุทธนา แจ็คแฟนฉันนิกกี้นัชชัดป่าเต็ดยุทธนาบอยปากอนและเบสระกวนีต่างอวดภาพเซลฟี่ที่มีลิซ่าร่วมเฟรมกันรัวๆพร้อมแช